สวัสดีเพื่อนๆวันนี้คั่วเห็ดใช้น้ำพริกแกง หมูหมูบดหน่อย เห็ดแล้วก็หอมแดงใบมะกรูด ใส่น้ำมันมะพร้าวจอนกับนิดหน่อย พริกขนมจีนน้ำพริกแกงแดง หมูบด พอหมูสุกก็ใส่หอมแดง ตามด้วยเห็ดทุกชนิด ซีอิ๊วขาว น้ำตาลหน่อย วุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้แล้ว เพราะว่าน้ำเห็ดมันออกใช้งุ้นดูดน้ำ ใบมะกรูดหั่น ใส่ไปเลย